สวัสดีชาวสี่ภาคอยู่กับ TheBurapa วันนี้ก็เช่นเคยนี่คือ อี พี สอง จากคลิปที่แล้วเกี่ยวกับตัวของ DLC Southern Flank เกม WARNO รอบนี้แล้วก็อยู่กับ Second Moto Strelka Divise ของเชโกสโลวาเกีย ก็มาดูที่แท็บโลจิสติกก่อน อย่างแรกก็จะมีเป็นเอาเป็นว่าขอไม่อ่านชื่อแล้วกัน รถ supply หกร้อย แล้วก็รถ supply เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็รถ supply สามพัน ก็เป็น supply ใหญ่ มีเป็น โอ ที หกสิบสอง อาร์ สี่ เอ็ม ที Command สี่สิบ บาท เอาไว้เปิดต้นเกม บี วี พี หนึ่ง เค ก็ บี เอ็ม พี นั่นแหละ เจ็ดสิบ บาท มิ สิบเก้า ก็เป็นฮอ Command ของเรา อี ซี เอ็ม ยี่สิบ วี ซอส หกสี่ อาร์ สอง เอ็ม ก็เป็น บี เอ็ม พี มีปืน สิบสี่จุดห้า Command แล้วก็ ฟอบ พี เอ็ม ซี ในส่วนของ Infantry ก็จะมีเป็น ยู เค วี ซี ห้าสิบเก้า เจ็ดหกสอง ก็ เอ็ม จี ติด scope ซึ่งมันก็ stack โคมอยู่แล้วไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันหรอก เอ จี เอส สิบเจ็ด สามสิบ มิลลิเมตร นั่งเป็น ยู เอ แซด ได้ ไทยก็ตำรวจ squad หกคน เอส เอ็ม จี สอง แล้วก็มีเป็น Assault Rifle สาม ก็นั่งเป็น ยู เอ แซด ไทยรถตำรวจ แล้วก็ ยู เอ แซด ไทยเหมือนกันเป็นรถรอบนี้เป็นรถตู้ แล้วก็มีเป็นไอหน่วยนี้ซึ่งเขาไม่อ่านชื่อ ก็คล้ายๆกับตำรวจ แต่เป็นนั่นแหละ squad สิบคน มี เอส เอ็ม จี สี่ Assault หก แล้วก็มี trait เป็นตัวของ Security อยู่นิ่งๆ แล้วมันจะกล้องดีขึ้น Whatever นั่นแหละเอาเป็นว่าก็ squad หกคน S Assault Rifle หก อาร์ พี จี สอง กระบอก ก็น่าจะเป็น Tank Hunter นั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ บี เอ็ม พี เอ่อ บี วี พี นั่นแหละ ซาลอสนิสกิ ก็รู้สึกจะเป็นรอดอของกองพลนี้ ก็จะนั่งเป็น วี สามสิบห้า โอ ที หกสิบสอง เอ แล้วก็ โอ ที หกสิบสอง บี ก็เป็น squad สิบคน เอส เอ็ม จี สอง Assault Rifle เจ็ด เอ็ม จี หนึ่ง แล้วก็ อาร์ พี จี หนึ่ง กระบอก เจาะ สิบสาม ก็ไว้สแปม เวเลเทลเซนิสตู ก็ Command squad หกคน Assault Rifle หก อาร์ พี จี หนึ่ง กระบอก นั่งเป็น ยู เอ แซด แล้วก็ โอ ที หกสิบสี่ ซึ่งมี ดิชกา เอ็ม เซนิสเต้ ก็ต่างช่าง เป็น squad แปดคน เอส เอ็ม จี แปด กระบอก แล้วก็ Satchel หนึ่ง ลูก ไม่สี่ห้าลูก นั่งเป็น วี สามสิบห้า โอ ที หกสิบสี่ เซนิสเต้ แอล พี โอ ก็เหมือนเดิมต่างช่าง แต่รอบนี้เปลี่ยน เอ่อ Satchel Charge เป็นตัวของ เอ่อ ปืนไฟ ก็ แปด คนเหมือนเดิม นั่งเป็น วี สามสิบห้า และ โอ ที หกสิบสี่ เหมือนกัน เวลิเท โมโตสเตกู whatever ก็ Command squad เจ็ดคน เอส เอ็ม จี สอง Assault ห้า แล้วก็มี Stella ไว้ยิงเครื่องบิน แล้วก็ Smoke นั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ บี วี พี หนึ่ง มอสโตสเตกาก็ทหารราบหลักๆทหารราบโมโตก็ squad เจ็ดคน Assault Rifle ห้า ปืนกลสอง แล้วก็ อาร์ พี จี หนึ่งกระบอก นั่งเป็นเอ่อ วี สามสิบห้า แล้วก็ บี วี พี มอโตสเตกา อาร์ พี จี เจ็ด ก็มันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกแค่เปลี่ยน อาร์ พี จี ก็เหมือนเดิมนั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ บี วี พี แท็บ Anti Tank ก็จะมีเป็นปลสแปดสิบสองมิล นั่งเป็น ยู เอ แซด แล้วก็ โอ ที หกสิบสี่ ซี ก็ฟากอต ยู เอ แซด แล้วก็มีคองคอร์ด ซึ่งรู้สึกจะเป็นของพิเศษสำหรับกองพันนี้ เพราะว่ากองพันเช็คอันอื่นไม่ได้คองคอร์ด ก็นั่นแหละ นั่งเป็น ยู เอ แซด ได้ Command ก็จะมีเป็นเวลิชัย โพลานิชิคุเหรอเออนั่นแหละ Command แปด คน Assault เจ็ด Sniper หนึ่ง ก็มี Trade Security Military Police Security แล้วก็ Mountaineer ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกมันจะเป็นตชดใช่ไหมเผื่อถ้าใครทราบก็เมนไว้ด้วย ก็นั่งเป็น ที แปดศูนย์ห้า แล้วก็ โอ ที หกสิบสี่ แล้วก็อ่านั่นแหละ ไอ้ squad เมื่อกี้แต่เป็นเวอร์ชันธรรมดาก็ สิบเอ็ด คน Assault Rifle เก้า เอ็ม จี หนึ่ง Sniper หนึ่ง แล้วก็ อาร์ พี จี ก็ trait ก็จะคล้ายๆเดิม ก็ Security Military Police แล้วก็ Mountaineer นั่งเป็นนั่นแหละ คันเดิมกับไอ้เมื่อกี้นี้ v e l i c e l Steku ก็ command แปด คน เอส เอ็ม จี สอง กระบอก Assault หก กระบอก อาร์ พี จี หนึ่ง แล้วก็ Smoke สาม ลูกก็นั่งเหมือนเดิมเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ โอ ที หกสิบสี่ ซี Stacy อันนี้ก็จะเป็นทหารราบหลักที่ถ้าให้แนะนำมานะ เอาอันนี้เป็นหลักๆดีกว่า ก็เป็น squad เก้า คน Assault Rifle เจ็ด เอ็ม จี สอง แล้วก็มี อาร์ พี จี เจ็ด วี แอล ซึ่งเจาะ สิบแปด นั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ตัวของ โอ ที หกสิบสี่ ซี คุโรเมเทชิกิ ก็ถ้าแปลเป็นอังกฤษก็รู้สึกมันจะเป็นเหมือนพวก gunner อะไรพวกนี้เป็น squad เอ็ม จี ก็ เก้า คน Assault Rifle หก เอ็ม จี สาม กระบอก แล้วก็ตัวของ อาร์ พี จี หนึ่ง กระบอก ก็นั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ โอ ที หกสิบสี่ เช่นเคย ปืนใหญ่ Artillery ก็จะมีเป็นคอ แปดสิบสอง มิล ก็ไม่มีอะไรเวอร์วาก็ mortar ทั่วไป นั่งเป็น ยู เอ แซด และ โอ ที หกสิบสี่ ซี ปืนใหญ่ เอช ดี สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิล ก็คล้ายๆของโซเวียตไม่มีอะไรใหม่ ก็นั่งเป็น ที แปดหนึ่งสาม เค เอ็ม สี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบ ก็เช่นเคย แบบเดียวกับเวอร์ชันของเยอรมัน ไม่มีอะไรหวือหวา หนึ่งร้อยสามสิบ มิล ก็นั่งคันเดิม ที แปดหนึ่งสาม เอช เอช เอส สอง เอส หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลก็เหมือนกับโซเวียตไม่มีอะไรใหม่ ดาน่าแล้วกันเอาเป็นว่าข้างหน้าอะไรก็ไม่รู้ดาน่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรอันนี้แหละของใหม่ของเชโก ก็ของเฉพาะ ก็ดีอยู่อัพเวทไปหรือไม่ก็ได้เพราะว่า ยิงแล้วย้ายได้ไว สำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิล แล้วก็ อาร์ เอ็ม วี ซี ห้าสิบเอ็ด จรวดหนึ่งร้อยสามสิบมิล อันนี้ของใหม่เช่นกัน อาร์ เอ็ม วี ซี เจ็ดสิบ ก็ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ แต่เป็นของเชโก ก็จรวดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิล อย่างที่บอกมันคือ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ไปแหละ รถถังก็จะมีเป็น พี ที เค วี ซี ห้าสิบสอง แปดสิบห้า มิลลิเมตร เอ ที กัน ก็ขนเป็น วี สามสิบห้า ได้ พี ที เค วี ซี ห้าสิบสาม หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ก็เหมือนเดิมนั่งคันเดิมแต่ว่า ยิงเป็นปืนใหญ่ได้วิถีโค้งก็ มันนี่คือกระบอกนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นร้อยมิล แล้วก็มีเป็น โอ ที พี ที อาร์ เค มายุก้า มันนี่คือมัดยูค่าแต่ว่า เขียนเป็นตัว J ก็มัดคุย่า P ก็เกือบจะดี ที ห้าสิบสี่ บี ก็เป็นรถถังนั่นแหละเอาไว้เคลียร์ทหารราบเพราะว่ามีปืนกลเยอะ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง เค สาม Command ก็ ที ห้า Command ไม่มีอะไรเวอร์วา ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ก็เช่นเคย ไม่มีอะไรเวอร์วา ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง บี ก็เพิ่มแค่จรวดก็ ในหมวด ที ห้า นี่จะเหมือนของเยอรมันเลย แล้วก็มีเป็น ที เจ สอง เค เอ็ม วัน เค ไม่สิ ที เจ สอง เอ็ม วัน เค ก็ ที เจ สอง ผมไม่ใช่แฟนตัวยงของ ที เจ สอง อะไรเพราะว่าระยะมัน น้อยกว่า ที ห้า ด้วยซ้ำนะอย่างที่เห็นอยู่ แล้วก็มีเป็น ที สอง ที เจ สอง เอ็ม วัน ธรรมดา ก็นั่นแหละอย่างที่บอก ระยะมัน ยิงไม่เต็มระยะ แท็บ Recon ก็จะมีเป็น Vector Rts หก ซีกิตคล้ายๆของสเปนรถติดเรดาร์ มีซีกิตก็นั่นแหละรถตู้ โอ ที ห้าหกสิบห้า อาร์ แอล ก็รถติดเรดาร์ โอ ที หกสิบห้า เอ ไวด้า ก็รถ recon ที่มีปืนกลแล้วก็ปลสอยู่บนหัวอย่างที่เห็น เอส อาร์ เอ็น ก็เหมือนกับของที่มีอยู่ในตัว อินเวนทรีเมื่อกี้ที่เป็นตอร์ชดอนะถ้ารู้สึกว่า ก็มีเป็น Military Police แล้วก็ Mountaineer Scout สิบคน Assault Rifle แปด เอ็ม จี หนึ่ง เอส วี ดี หนึ่ง กระบอก Ostrelevasi ก็เป็น sniper สองคนปืนกลหนึ่ง sniper หนึ่งมี Airborne Forward Deploy แล้วก็ แท็บ sniper นั่งเป็น ยู เอ แซด ได้ บรูซคูมสนิคิ squad สี่คน ปืนกล Assault Rifle สาม ปืนกลหนึ่ง อาร์ พี จี หนึ่ง นั่งเป็น ยู เอ แซด และ โอ ที หกสิบห้า ได้ เซนิจิกิ พุชคูมินิชิ squad แปดคน Scorpion เจ็ดกระบอก เอส เอ็ม จี แหละ แล้วก็ปืนกลหนึ่ง Satchel Charge หนึ่ง ไม่ Satchel Charge ห้า นั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ โอ ที หกสิบสี่ ได้ มอดพุลุสคูซินี ก็มอโตนั่นแหละ squad เจ็ดคน S อ่าปืนกล ห้า กระบอก Assault Rifle เอ็ม จี สอง กระบอก อาร์ พี จี หนึ่ง กระบอก นั่งเป็น วี สามสิบห้า แล้วก็ตัวของ บี วี พี ก็ บี เอ็ม พี หนึ่งเวอร์ชัน Recon นั่นแหละ เอช เอช พี แซด squad หกคน ปืนกล สี่ Assault Rifle สี่ กระบอก Sniper หนึ่ง ปืนกล หนึ่ง อาร์ พี จี หนึ่ง ก็ ยู เอส นะครั้งนั่งเป็น ยู เอ แซด แล้วก็ตัวของมิ สอง ที ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็มีเป็นมิ สิบเจ็ด เอ็ม ที เอ ก็ฮอ recon หนึ่งเดียวของ deck นี้ บี เอ็ม พี สวาตาวาอ่า นั่นแหละ สวาทาวา ก็ บี เอ็ม พี ทั่วไป recon ก็แค่มีไม้ อาร์ ที เอช เอช พี แซด ก็เป็น Special Force Shock แล้วก็ตัวของแชร์ Wi-Fi Radar จี เอส อาร์ squad หกคน เอส เอ็ม จี ห้า กระบอก Sniper หนึ่ง แล้วก็ อาร์ พี จี ขนเป็น ยู เอ แซด แล้วก็ เอ็ม สอง ที ได้ มาที่แท็บ เอ เอ ก็มีเป็น Stella สอง เอ็ม นั่งเป็น ยู เอ แซด ได้ Manpad แล้วก็ สิบสองจุดเจ็ด พี แอล ซี เค อะไรสักอย่าง ก็ Dishka รวมกัน สี่ กระบอก ใช่ นั่นแหละ นั่งเป็น วี สามสิบห้า ได้ ที แปดสิบ ที แปดศูนย์ห้า วี ซี ห้าสิบสาม ก็ ไอ ดี เชนก้าเมื่อกี้ แต่อยู่บนรถ เจเทสกา สามสิบมิลลิเมตร วี แซด ก็ใครเล่นวอร์เกมก็คงจะเห็นกันอยู่ ก็ สามสิบ มิล สองกระบอกอยู่บนรถ แล้วก็มีเป็นคัพ เอ็ม สาม พี แอล อาร์ เค ก็ของ standard ทั่วไปคงเห็นกันอยู่แล้วในตัวของ Warsaw Pact ฮอก็มีแค่นี้ตัวเลือกน้อย ก็จะมีเป็นมิ สอง ยู อาร์ พี อ่าก็ติด เอ็น เอส ยี่สิบสาม มิล แล้วก็จรวดมัดคุยา เอ็ม สี่ ลูก ซึ่งค่อนข้างไร้ประโยชน์ แล้วก็มีเป็นมิ สิบเจ็ด Rocket สอง ก็รวมมิตรจรวด ห้าสิบเจ็ด มิล ก็เอาไว้ยิงเคลียร์คน ถ้าจะเอาเอาอันนี้ไปดีกว่า แทนที่จะเป็นอันนี้เอาอันนี้ดีกว่า เครื่องบินก็ค่อนข้างดีเพราะมีของใหม่อยู่ ก็อย่างแรกก็จะเป็นมิก ยี่สิบเอ็ด เอ็ม เอ ก็มิก ยี่สิบเอ็ด ทั่วๆไป อาร์ สิบสาม เอ็ม สอง ลูก แล้วก็ อาร์ สาม อาร์ สอง ลูก Fire Forgot แล้วก็มี ซู เจ็ด บี เค แอล ก็ใครเล่น War Thunder คงจะเห็นเห็นกันอยู่ แล้วก็รู้สึกจะเป็นของใหม่สำหรับกองพันนี้ด้วย ก็จะเป็นเวอร์ชัน เอช อี สองร้อยห้าสิบ กิโล แปด ลูก ซู เจ็ด บี เค แอล Rocket ก็อันนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่ ก็คือลำเดียวกันกับเมื่อกี้ แต่เป็นติดเป็นจรวด สองร้อยสี่สิบ มิล หก ลูก เอาไปยิงวัวตายควายล้ม มิก ยี่สิบสาม เอ็ม แอล เอ เครื่องบิน fighter ที่ดีกว่าไอ้มิก ยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้ก็มี จี เอส เอช ยี่สิบสาม แอล อาร์ ยี่สิบสาม อาร์ แล้วก็ตัวของ อาร์ หกสิบ เอ็ม สี่ ลูก แล้วก็อันนี้ได้ สอง ลูกก็ระยะโอเค ซูยี่สิบสอง เอ็ม สี่ เอ ที ก็ซูยี่สิบสองติด Electro Optic เค เอช ยี่สิบสาม ที แล้วก็ซูยี่สิบสอง เอ็ม สี่ พี สี่ ก็ติดจรวดสี่ anti radar ซูยี่สิบสอง เอ็ม สี่ Cluster ก็ได้เป็น ห้าร้อย กิโล สอง ลูก cluster จอดค่อนข้างดีอยู่ ซูยี่สิบสอง เอ็ม สี่ เอช อี สอง ก็ ห้าร้อย กิโล หก ลูกเป็นระเบิด เอช อี ซูยี่สิบสอง เอ็ม สี่ นาปาล์มสอง ก็นาปาล์ม ห้าร้อย กิโล สี่ ลูก แล้วก็มีเป็น เค เอ็ม จี ยู อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันควรจะเรียกว่าอะไรระหว่าง cluster กับตัวของ เอช อี เพราะว่ามันมีทั้งค่า เอช อี แล้วก็ cluster ในเวลาเดียวกัน ก็เอาไว้ปูพรมคนได้ดี แต่ก็ต้องระวังมันร่วงหน่อยเพราะมันบาง ก็ดูแลดีๆแล้วกันสำหรับลำนี้ แล้วก็ค่อนข้างแพงด้วยถ้าพูดถึง โลจิสติกก็เนิบๆนั้นๆ ทหารราบมีตัวเลือกหลากหลายกว่าตัวของสเปนที่อยู่อีกกองพันหนึ่งสำหรับ DLC นี้ ปืนใหญ่ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น เป็นดาน่าแบก รถถังก็สแปม tier ห้า recon ก็มี forward deploy แต่ว่าตัวเลือกก็ไม่ได้หลากหลายอะไรขนาดนั้น เอ เอ ก็ยังดีที่มี manpad ไม่เหมือนกับสเปน แต่ว่า เอ เอ ปืนกาก ถ้าให้ใช้ก็ต้องใช้ไอ้นี่ แล้วก็มีขับ ฮอก็เหมือนกับสเปนไร้ประโยชน์ เครื่องบินก็กลางๆ สเปนอาจจะดีกว่า แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้แย่ไปกว่าสเปน เป็นรองแค่นั้นแหละ ก็ถ้าโดยรวมพูดถึง สอง DLC นี้ก็เอ็นเอียงมาทางให้เล่นตัวของเชโกดีกว่า แต่ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับการตัดสินใจซื้อของคุณ ผมไม่ได้บังคับให้คุณซื้ออะไร แล้วก็ผมก็เสียตังค์ซื้อไปแล้ว แล้วผมรู้สึกเสียดายเงินมากสำหรับการซื้อกองพันนี้ แต่ก็นั่นแหละ ใครจะไปรู้คุณอาจจะเล่นกองพันนี้ดีก็ได้ ก็ไม่มีใครทราบ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่ซื้อมาแล้ว และกำลังสับสนในชีวิต ซึ่งผมกำลังหัดเล่นกองพันพวกนี้อยู่เหมือนกัน ก็ ก็ต้องรอดูในอนาคตมันจะดี ก็อะไรสำหรับทั้งหมด ก็นั่นแหละทั้งหมดสำหรับตัวของรีวิวสอง ดิวิชั่นนี้ใน DLC Southern Flank ของเกม WARNO ก็ต้องรอดู DLC น่าจะรีวิวอะไร หรือว่ามันจะออกอะไรมาอีก ก็รอดูรอชม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปละ